นี่ครับ
เออคือสึกเร็วแท้หำคือสึกเร็วแท้
แต่แต่ ศึกกับเขาพระอาจารย์เขาสั่งให้ศึกครับ
พระอาจารย์เขาสั่งให้สึก
เป็นหยังจึงสั่งศึก บอกเลขเก่ง
พอ
บอกเลขเก่ง
พอมันจบยังจบยัง
เอา
จบศีล
จบสิน อืม
อายุจากปีแล้วนี่
อืม
สิบสองครับ
สิบสอง
หนึ่ง
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
สอง
สิบสองปี โอ้
ลุกขึ้นเบิ้งคนอายุสิบสองปีลุกขึ้นเบิ้งเบิ้ง
เฮ้ย ลูกขึ้นใหญ่สำไหนคนสิบสองปี
โอ้
ปาน
ยมันพอศอกบ่เนี่ย
ปัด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 
เฮ้อ อายุสิบสองปี
ตื้อ
พอดว่าพอศอก
ไหนเห็นเอาปัน
อืม
เอาเอานั่งลง
เห็นเห็น
เอานางลงทำนางลง
โอ้ย
เปิด
เลขตัวไหนมากิน
มาผ่อบ่มาผ่อมาผ่อนางอยู่ในจอมปลวกปาดติโถ
สิบสองปี บวชเน้นมาจากปี
บวชจากปีน้อนี่
สิบห้าครับ
บวชสิบห้าปีแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยสิบห้าวันสิบห้าวัน
เว้ย
สิบห้าวัน
เว้ย อีหยังสิบสองคือได้บวชสิบห้านี่
จังหวะมันเบาใบบ่
ไม่บอกเป็นปริศนาได้แบบนี้
ปริศนาเลย
ปริศนาบ่นี่
ปริศนาแล้วนี่จังสี่นี่
สิบห้า
จะได้จะได้มานั่งข้างจอมปลวกนี่สิเพื่อมาบอกเลขเพิ่นติแมน
เบิ่งเลขบ่
ตั้งแต่
ครับ โอ
ตั้งแต่บวชนี่บวกบอกเลขคนถือดีบ่
้ อืม
บอกเลขถือดีบ่ตั้งแต่บวชอยู่เนี่ย
ถือครับ
บอกถือ
ตอนบวชแต่นอนฝันอยู่
อืม
เออฝันว่าจังไหนแน่
เอาฟันอยู่ไหน
อืมฝันมาจังไหน
เราความฝันความเก่า
ฝันว่า เออยังว่าจระเข้นอนในน้ำ
อืม
แล้วก็เลขมันออกหมองปากมัน
อืม
หมู
เลขออกเลย
เลขออกในปากจระเข้
อ่ะมาที่อาปากนะแล้ว
อืม
แล้วโผปากโพเลข
อืม
เลขมันออกในปาก
โอ้ย
อืม
เล็กนี่ออกปากจระเข้เลยเล็ก
นะคิดก่อน
แต่ออกกันบ่
หายังหรอกหาหกเลย
คิดก่อนคิดก่อนอ่าอ่าคิด
ออกเลยอะ
ฮะ
ก่อน คิดให้ได้ คิดให้ได้
คิดได้ก่อน
ห้าสามหกครับ
ฮะ
ห้าสามหก
ห้าสามหก
งวดนี้เดี๋ยว
ครับ
งวดนี้ห้าสามหก
อ่าทีโถ
ป้าที่โทรห้าสามหก
ห่วยทางผุนมาเด้อ มาเด้อ
ซื้อหยังนี่
นี่นี่เขากำลังนั่งอยู่ทั้งจอมปลวกบอกเลข
ฮะ
บอกเลข
เพิ่น
นั่ง
ห้าสามหก
ซื้อหยังเพิ่นซื้อหยังนี่เขามานั่งเห็นเพิ่นนั่งอยู่นี่เพิ่นซื้อหยังเขาคือ
เพิ่นซื้อหยังเนี่ย
เออบ้านหูซื้อเสียงเรียงน้ำเพิ่นอยู่ใดนี่
บ่ฮู้ซื้อ ซื้อหยังนี่
ซื้อหยังเนอะ
เนื้อครับ
ฮะ
เนื้อครับ
เหนือ
เหนือ
บักเหนือ
บักเหนือ
เหนือ
โอ้ยบัก
เสียงเหนือโอ้เสียงเหนือ
เสียงเหนือเสียงเหนือ
เสียงเหนือตัวนี้
เสียงเหนือ
เสียงเหนือ
บักเสียงเหนือ บักทิศเหนือตัวนี้ปาดว่าแต่ไผ
โอ้ เสียงเหนือ
เจ้าคือป้อมป้อมต่อมต่อมแต่เจ้าจักปีแล้ว
สิบสองปีครับ
สิบสอง
เอาหม้อหนึ่งตัวนี้ปหก
สิบสองปีคนหอนบ่พอศอก
เอาเฮ็ดจะได้บาด
สิมาปีปีศนาเพิ่น
เอา ว่าถึง
เพิ่นให้ปริศนาเฮาบ่นี่
เหนือ
มันให้ปริศนาดิ
นางดีๆหำออก
เอ้า
หำออก เออ
สิออกสิเป็นหยังเนาะ เรื่องของหำมันปกติ
โอ้ยเลขออกแต่แค่ประเทศนี้
โอ้ย
ออกออกมาง่อยขัน
หนึ่งศูนย์เนี่ยหนึ่งศูนย์
ออกมาออกมาให้เฮ็ดคืออ่า
ฟัน
คือกับป้อมอ่ะ
โอ้ ถึงมา
ฮะ
อันอันผู้อยู่ข้างหลังคนหัวอีหยังเพิ่นเห็นหำนิดเพิ่นเห็นหำเสียงน้อย
โอ้ ไอเฮ็ดหำเสียงหน่อย
เสียงหน่อย อ้าว
โอ้ย
เอาเอาถามมันเนี่ย
เอาทำ
เกาะ
อันงวดนี่
ฟันได้จังไหนนะฟันละฟันได้จังไหนเห็นจระเข้
อ่าอ่าเราความฝันให้ฟังก่อน
บ่แม่น ของเก่าอะความหลังของ
ของเก่าของของใหม่อย่างนะ
อันนี้ของใหม่
ฟันเมื่อคืนนี่เป็นฟันยังไงนะ
ฝันเห็นจระเข้
เออสามห้า
นะ
สามห้าสาม
สามห้าสาม
ที่
เอ้า
มือขึ้นกับว่ามือขึ้นกับไหวผ้าอยู่
อืม
เออ
จุดเลขอย่างนะจุดอย่างนะ
จุดถูก
จุดทูบ
อืมจุดเลข
อืม
เสียงไทาย
อืม
มือขึ้นนี่
อืม
จุดคือ
กำลังนอนไปนอนมาตื่นมาเลขออกสามห้าสาม
สามห้าสาม
อืม
ครับพอดีไหวพระนะครับ
อืม
อืม
ยูทูบเบอร์
โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะไหว้พระ
แล้ว แล้วตื่นแล้วมันไหวพระนั้นนั่งหลับน้ำผมแล้วตื่นขึ้นมาโอ้ยเลขอย่างนี้สามห้าสามครับ
บ่
อืม
อืม
ครับ
งวดนี้ดิ
แม่นครับ
งวดนี้สามห้าสาม
สามหาสาม
อืม
ครับ
เคยบอกเลขไผบ่นี่
เอ้ยครับ
บอกอะไร
เคยบอกถือบ่
ไม่เท่าครับ
เคยบอกเลขแม่เฒ่า
โอ้แม่เท่า อุ้ย
แม่เฒ่าอีก
มีแม่เฒ่าแล้ว มีแม่เฒ่าแล้วบัดเธอนี่
มีแม่เท่า
เอ้า
มีแม่เท่า
บ่ธรรมดาละบัดเธอนี่กับป้อมออกกับบ่พ่อมีแม่เฒ่าแล้ว
แม่เท่าไม่เท่า
มีแม่เท่าอีก
ฮะ
มีแม่เท่าเลยป่ะ
นี่ครับ
มี
เสียงหน่อยตัวนี้นี่
เสียงหน่อยมีแม่เท่าแล้ว
เสียงหน่อยอายุสิบสองปีฮอดมีฮอดแม่เฒ่า
ผมเป็นลูกเขยเขา
ฮะ
เนี่ย
ผมเป็นลูกเขยเขา
เป็นลูกเขยเขา
เป็นลูกเคยเขาเป็นลูกเคยเขา
ลูกเขยแม่เฒ่า
ปฏิโทปฏิโท
มึงเงินแต่ละบัดที่เนี่ย
คือเสียเมียแต่น้อยแท้
มึงจะมึงเงินแท้
สงสัยกับป้อมออก
อืมกระป๋อม
กับป้อมออก
งุ่มกับปอมมับเลย
ฮะ
เอาอย่าห้องเด้อ
ฮะ
เป็นลูกเขยที่นี่
คนโตนี่น้อยนี่นะมีเมียแล้ว
มีเมียแล้วบ่นี่
มีอีหลีบ่
บุกครับ
ฮะ
บุก บุกบุรีรัมย์
มุก เอาบุรีรัมย์ อ๋อ
มีเมียอยู่บุรีรัมย์
เอ้ยอย่าไปทำอย่าทำประวัติเยอะ
อืม บ่บ่บ่อยากเอาบ่บ่เอาซื้อเขาเด้อบ่อยากได้
อืม
เออ
ซื้อเขาดอกเมีย
เราเออเออเป็นมายังอยู่
เอา
ครับ
เอ้ยอีหยังนี่ จอมปลวกตัวนี้
เสียงหน่อย
อืม
โอ้เสียงหน่อยเราบอกเลขนะ
เสียงหน่อย
อายุสิบสองปี
สาม สามเลยสามห้าสามบอก
อืมบวชมาสิบห้าปี
มวนห้าสิบปี
บอกเลขไม่เท่าถือกบ่ถือกบอกเลขไม่เท่าถือกอีก
บอกเรียกแม่เฒ่าถึง
อืม บอกเลขไม่เท่ากับถือกบัดเทื่อนี้เนาะ
เสียงเหนือ
เสียงเหนือ
เว้าความฝันแห้งๆให้ฟังแหน่เว้าแห้งๆ
ฝันว่า
ฝันมาจากไหนเนี่ย
เจ้าละแขอีหยังก่อ
จระเข้เปิดปาก
อืม
มาถึงครับอิหยังพวกกระดูกไก่นะครับ กระดูกไก่อยู่บนน้ำ
อืม
อืม
นั่นแหละแล้วผมนอนไปแป๊บเดียวเออจระเข้มันก็เลยถึงงับละเหล็กมันมันออกในปากจระเข้
อืม
อืม
อืม ออกเลขหยังเกาะ
ตามหาตามครับ
สามหาสาม
สามห้าสาม
อืม
อุ้ย
เลขออกในปากจระเข้อันนี้บอกไม่เท่าก็ถือ ขอลองอย่าไปบอกไม่เท่าเด้อ เออ ขอลองไว้ก่อนอย่าไปบอก
พอลองเห็นยัง
หึบ่อยากให้เราไปบอกไม่เท่า
บอกให้บอกผู้ใดบอกไม่เท่า
หำออกหำออกเหนือหำออก
อืม
ไม่บอกเขาบอก
เสียงน้อย
เสียงหน่อย
เสียงหน่อย
เสียงน้อย
คือห้ามไม่ให้บอกแม่เฒ่า
มื้อนี้มาหลักกิโลเนี่ย
ย่านแม่เฒ่าเพิ่นฮู้แม่เฒ่าเพิ่นสิไปซื้อเบิดมันสิอั้นก่อนไม่ยัน
เดี๋ยวปีหน้าได้สิไปบวชอีกครับ
พี่นาสิไปบวชอีก
คือสิมาบวชดูแท้
ฝากใส่บาตรให้นำเด้อ
ฮะ
ฝากใส่บาตร
เอาฝากใส่บ้านนำ
ฝากฝากคนใดคนใด
แล้วใครจะซื้อ
ทั้งเบิดสุคนนี่บ่
ฟังไม่ออกไงวะเนี่ยนี่ไม่ออกนั่งนี่
อืม ไม่ออกนี่
นี่
ไม่ออกก็นั่งจ่องแต่อันนี้
แม่นจ้องใจหยัง
แต่อันเดียวเดียวๆเอาไปไหนเพิ่นไปคิดได้เพิ่นคิดได้นี่เพิ่นคิดได้นี่
ครับ
เฮ้ย
เขาเฮาอ่านเดียวเดียวๆนี่เพิ่นคิดได้นี่จักเพิ่นคิดไปฮอดไสบุนี่
วันนี้ใครพามามือนี่มาเนี่ย
พ่อแม่ครับ
พ่อแม่
มาขายอิลีทครับ
อ๋อ
ขายหยังก็
มาขายหยังก็
อิลีทครับอีกต้น
ขายจิ้งหรีด
จิงรีดอืม
ขายจิ้งหรีด
ขายจิ้งหรีด
ได้ไปดูเลขหลักกิโลไหมเมื่อกี้นี้ชอบเลขตัวไหน
ไม่ได้ดูครับ
ไม่ได้ดูเลขฝันมีแล้ว
แต่ว่าเมื่อวานดูอยู่ครับ
โอ้แต่วันนี้ได้เลขฝันแล้วไม่ดูแล้ว มั่นใจเลขฝันเจ้าของ
สามห้าสาม
ฟานจากผมครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
บอกบอกไม่เท่าอย่างเลขเนี่ยนะ
อะไรนะครับ
บอกไม่เท่าหรือยัง
นี่นี่นะเอาจิ้งหรีดมาโชว์ดูหน่อย
นี่เด้นี่นี่อันหนึ่งนี่
เออ
ฮะ
โอ้เพิ่นขายจิ้งหรีด
เอา
สาธุ
โอ้ยเป็นใครจังเลย
พี่น้อง พี่น้องครับ
ย่างดีเลย้
โอ
หืม
จิ้งหรีด
มันมีฟาร์มจิ้งหรีด
เออ
เอามาให้ผมบ่นี่
ให้เชียงเหนียถือไว้
บอกพี่บอกน้อง
ถือไว้ เอาถือไว้ก่อน
ถือไว้
อืมโอ้ย
อืม
เพิ่นเป็นพ่อค้าขายจิ้งหรีด
จิ้งหรีด
ขายจึงรีดโอ
นะครับเป็นพ่อค้าขายจิ้งหรีดด้วยนี่เอ่อเสียง
้ยเนาะ
อืม
เหนือ
เชียงเหนือ
เชียงเหนือพอค้าขายจิ้งหรีด
ขายยกสูงเอาบัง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 ทำไหม
โอ้เอาไปจ่อให้ใส่กล่องเลยตัวนั้น
เอาไอเสียง
อ่าครับ
อันบอกเลขอยู่ในหลักกิโลให้ให้แน่มักตัวใดให้แน่
อืม
เอา
เห็นตัวใดแน่ในหลักกิโลน่ะ
ตัวใดก่อน
มักตัวไหนงวดนี่
บอกให้แน่อยู่ในหลักกิโลสิออกตัวใดในงวดนี้
ไม่ห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์
ครับ
เลขนี่หลักกิโลบ่หาหกศูนย์แต่ว่าเลขความฝัน ยังว่าผมแลนมาบนนึงเนี่ยมาเห็นคนนั่งอยู่ในจอมปลวกนั่งอยู่เทึงจอมปลวก ผมก็เลยมาส่องเบิง
คนอยากบอกเลขนะ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากบอกเลขเพิ่นว่าเพิ่นมานั่งอยู่เทึงจอมปลวกนี่อยู่ข้างหลักกิโลนี่
เอาบอกพี่บอกน้องนะครับไอเสียง
เอาเลขที่มักเอา มักตัวไหนบอกเลย
ไอเสียงเหนือ
มักเลขฝันเอาบอกเลยจ้ะ
เอาตัวใด
ตัวไหนแน่นอนออกงวดนี้
เอาตัวใดเด้อเอาเอาตัวสุดท้ายเลยตัวใด
ตัวสุดท้าย
เอาฟันธงฟันธง
ฟันธง
ฟันธง
หาเริ่มต้น
เอาเริ่มต้นฟันธงเลยบัดเทื่อนี่
เออเริ่มต้นอ๋อเริ่มต้นเริ่มต้นเริ่มต้น
ฮะ
ห้า
มาเลยนะมาเลยนะห้ายัง
ฮะ ให้ซ้ำนี่เองบ่อ๋อ
อายุสิบสอง
สิบสองปีครับ
อายุสิบสองปี
บวชมา
แต่บวชมาสิบห้าปี
ค่ะ
บวชมาสิบห้า
ครับ อายุสิบสองปีได้บวชสิบห้าปีเด้อครับ
เอา พี่น้องฟังเอา
พี่น้องเด้ออ่ะพี่
มีเมียแล้ว
มีเมียพร้อม
มีเมียเฒ่าแล้ว
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เมียอยู่บุรีรัมย์
คักแค่เนาะพี่น้องเอ้ยเงืดหลาย
มีลูกยัง
นะครับ
ยังครับ
เดี๋ยวขอจับเบิ่งแหน่ว่ามันว่ามีลูกหรือ
เมียเฒ่านี่ผู้มี
ฮะ
ยัง มีจักลูกล่ะฮะมีจักลูกล่ะ
ฮะสูงเท่าใดสูงเท่าใดตัวนี้ สูงพอไอ้แปดสิบบ่ฮะ
หนึ่งร้อยสิบโอ้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ครับ
แม่นบ่
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่
ยุกยืนยืนเบิ่ง
เอายื่นขึ้นเบิ้งมัน
ลุกยางให้เบิ่งแน่นะ
ยื่นขึ้นเบิ้งหนึ่งร้อยยี่สิบสี่อีหลีบ่
มาลุกลุกยางมาทางนี้ให้เบิ่งแน่นี่
ใส่
ยืนซื่อๆเบิ่งบ่ออกมา
นี่
ลุกยางให้เบิ่งแน่
ผู้ตาย ไอ้เสียงไฟ
สูงร้อยยี่สิบสี่
สูงเท่าไหรก็
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เพิ่นว่า
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่พะนะไอ้เสียงเหนือ
เอา
โอ้สูงร้อยยี่สิบสี่
โอ้บังป่าไม้พี่น้อง เอาละ
โอ้เบาเหนือเบาเหนือ
พี่น้อง
เบาเหนือคน
ย่างเนาะ
เออ
ซ้ายย่างเนาะ
เออ
ขวาย่างเนาะ
ขวาย่างหนอ
ซ้ายย่างเนาะ
อ้าว
อ๋อ
เตรียมหยุดขวาหยุดเนาะ
ขวาหยุดหนออ๋อ
ยืนเนาะ
เดินหนอ
ยืนเนาะ
เดินหนอ
เดินหนอ
ยืนเนาะ
อ๋อ
อย่ากลับเนา
เดี๋ยว
อยากกลับน้อยอยากกลับน้อ
อ่า
ตัวใดเลข
อ่า
กลับน้อย
ตัวใด
เฮ้ยตัวไหนเลข
กลับน้อย
เดี๋ยวหันมานี่ก่อน
เลขตัวใด ตัวใดเลขตัวใด
สามหาสามครับ
สามหาสาม
อืม
อ้าวอยู่หลักกิโลสามหาสาม
อืม
โอ้แท้บ่
เอาเอาเอาว่าเคยบวชสวดเบิ่งเอาสวดจักบทหนึ่งเอาสวดเวลาสิกินข้าวอ่ะ
อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโน
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ